ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้ก็มาดูกันแบบ random นะ เป็นการดูแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณน่าสนใจเช่นเคยนะครับ ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The High Priestess ราชินีพระจันทร์หรือนักบวชหญิงแล้วแต่จะเรียกความมีเสน่ห์ความน่าสนใจอะไรอย่างนี้นะครับ ดึงดูดนะ แรงดึงดูดผู้คน คุณมีแรงดึงดูดคนเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ โอ้โห The Chariot จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติหรือเปล่า หรือคนที่เดินทางบ่อยแบบนี้นะคนที่เดินทางบ่อยๆมาดูกันต่อไปนะครับ ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ ราชินีถ้วย Queen of Cups คนที่เข้ามานี้จะทนุถนอมดูแลคุณเป็นอย่างดีมาดีชื่นชอบคุณมาก เขาปลื้มคุณมากอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับ ใครหนอใครกัน ห้าดาบ Five of Swords มีโอกาสที่ในบางคนในบางท่านอาจจะคิดว่าชีวิตนี้อยู่คนเดียวดีกว่า ไม่อยากยุ่งใครแล้ว แต่โชคชะตาก็จะนำพาใครบางคนเข้ามาอยู่ดีเอาสินะเดี๋ยวมาดูกันนะ ใครหนอ ชัดๆเลยโอ้โหหกดาบ Six of Swords ข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพ เมื่อกี้มี Chariot แถมมี6ดาบ ต่างชาติเด่นนะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็ต้องเป็นคนไกลอ่ะ ต่างจังหวัดต่างเมืองอะไรแบบนี้นะ รักครั้งใหม่ของคุณ The Death โอ้โห ผู้มีอำนาจหรือเปล่า ทหารตำรวจข้าราชการแบบนี้ หมอก็ได้คนที่ทำงานเสี่ยงภัยทั้งหลาย แพทย์พยาบาลทหารตำรวจเด่นสามไม้เท้า Three of Wands คนนี้เข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าด้วยนะครับ ไม่ใช่มารักกันเฉยๆไปวันๆคบหาแล้วดีคบหาแล้วเจริญด้วยนะ พากันไปก้าวหน้า โอ้โหราชาดาบ King of Swords งานนี้จะต้องมีผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้อง หรือจะเป็นเขาเสียเองที่เป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อีก2ใบ โอ้ The Magician ชัดๆพรหมลิขิตโชคชะตานำพามา ต่อให้คุณยังไม่อยากได้ใครยังไม่อยากเจอใครช่วงเวลานี้ ก็จะต้องได้เจอเขาคนนี้แน่นอน และ 10ถ้วย ไม่ต้องขยายความเยอะใบนี้เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆชัดๆนะครับ10ถ้วยมาครอบครัวสุขสันต์มีโอกาสสร้างครอบครัวถ้าต้องการมาขยายความกันนะครับ ใครจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณจากหน้าไพ่ชุดนี้วันนี้ไพ่ดีทุกใบเลยถึงจะมีเดทออกมาผมก็ยังมองเป็นไพ่ดีเพราะว่าเดทในวันนี้ผมมองว่าจะเป็นการสื่อถึงตัวตนของเขาคนนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าไม่ดีแต่อย่างใดเริ่มจากใบแรกมาคุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์ในสายตาคนรอบข้างคนส่วนใหญ่ชอบคุณ คนส่วนใหญ่ชอบคุณย้ำว่าคนส่วนใหญ่เพราะคนเราไม่อาจทำให้ทุกคนถูกใจได้อาจจะมีคนส่วนน้อยที่ไม่ชอบคุณหรือรู้สึกเฉยๆกับคุณก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับเอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่ชอบคุณเป็นใช้ได้คุณมีความสามารถเฉพาะตัวมีเสน่ห์บางอย่างไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มคำพูดการวางตัวกิริยาอาการหรือแม้แต่บางทีอยู่เฉยๆก็น่ารักแล้วแบบนี้ในสายตาคนอื่นนะ จริงๆนี่ไม่ได้อวยกันเกินกว่าเหตุไพ่ออกมาอย่างนี้เราก็ทายอย่างนี้นะครับเปิดกันเห็นราชินีถ้วยเนี่ยความหวานละมุนละไมอ่อนโยนบางอย่างในตัวคุณที่ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่แต่ในสายตาคนอื่นภาพลักษณ์ของคุณสิ่งที่สะท้อนตัวคุณออกไปคุณเป็นคนที่ดูอ่อนโยนอ่อนหวานน่าทนุถนอมอย่างมากในสายตาคนอื่นนะครับนะ อันนี้ต้องให้คนอื่นเขามองเราเข้ามานะครับ ใครที่จะมีโอกาสเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณมีโอกาสเป็นคนทางไกลได้สูงมาก ทั้ง Chariot ทั้ง6ดาบความข้ามน้ำข้ามทะเลของ6ดาบการเดินทางบ่อยระยะห่างทางไกลของ Chariot ออกมาคู่กันแบบนี้ไม่ได้ออกบ่อยๆยิ่งตอกย้ำเลยว่ามีโอกาสเป็นคนทางไกลสูงมากจะตีเป็นต่างชาติได้ไหมก็ได้นะครับแต่ผมยังมองว่าไม่เด่นเรื่องต่างชาติน่าจะเป็นคนชาติเดียวกันแต่อยู่ทางไกลมากกว่าเช่นต่างเมืองต่างจังหวัดหรือแม้แต่บางทีไม่ได้อยู่ไกลกันมากมายนักแต่จะมีกิจวัตรบางอย่างทำให้เวลาไม่ค่อยตรงกันมาเจอกันบ่อยๆไม่ค่อยได้นะคุณยุ่งเขาว่างคุณว่างเขายุ่งอะไรแบบนี้นะครับเวลาคลาดเคลื่อนกันอะไรแบบนี้คนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างผมมองจากไพ่เดทโดดเด่นมาน่าจะเป็นตัวเขาเดทบวกราชาดาบน่าจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีพอสมควรมีโอกาสเป็นข้าราชการได้หรือคนทำงานเสี่ยงภัยก็ได้แพทย์พยาบาลทหารตำรวจหรืออาชีพใดๆก็แล้วแต่ที่ต้องใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างสูงใช้สมาธิสูงเป็นงานเครียดงานจริงจังหรือเป็นงานที่ใช้บารมีต้องคุมคนจำนวนมากผู้รับเหมาทำกิจการส่วนตัวหรืองานใดๆที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากต้องใช้อำนาจบารมีก็ได้เช่นกันคนลักษณะนี้เด่นนะครับคุณยังไม่ต้องกังวลนะว่าเขาจะเข้ามาใช้อำนาจบารมีกับคุณหรือเปล่านะครับคนคนนี้เขามีอำนาจบารมีในชีวิตส่วนตัวในการทำงานจริงๆแต่ว่าการเข้ามาหาคุณเขาจะอ่อนโยนกับคุณเขาจะปกป้องคุณทนุถนอมคุณอย่างดีตามหน้าไพ่พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ถ้าคุณผู้ชายมาดูคุณจะได้เจอสุภาพสตรีที่แกร่งเก่งแล้วก็จริงใจมากๆเลยนะครับจริงจังจริงใจ เข้ามาไม่ได้เข้ามาเฉยๆนะคนคนนี้มีโอกาสมานำพากันไปสู่ความเจริญคนคนนี้มีวิสัยทัศน์ดีไอเดียดีน่าจะเข้ามาเรียกไม่อยากจะใช้คำว่าเติมเต็มนะเพราะผมมองว่าคุณไม่ได้ขาดอะไรเพียงแต่ว่าคนนี้มีโอกาสที่จะเข้ามาส่งเสริมใช้คำว่าส่งเสริมดีกว่า ไม่อยากใช้คำว่าเติมเต็มเพราะคุณไม่ได้ขาดอะไรคุณสามารถอยู่ได้ตามลำพังคนเดียวกรณีคนโสดนะครับถ้าคนที่มีคู่มาดูคลิปนี้ดูเป็นแนวทางไว้ได้ว่ามีโอกาสจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาจีบคุณขออย่าได้หวั่นไหวนะครับคนมีคู่อย่าหวั่นไหวนะส่วนคนโสดสามารถพิจารณาไว้ได้ถ้ามีใครเข้ามาคนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาแล้วชีวิตคุณเจริญขึ้นนั่นคือมาถูกทางถ้าใครเข้ามาแล้วทำให้จิตใจว้าวุ่นไม่เป็นอันทำอะไรเสียงานเสียการเสียสมาธินั่นแปลว่าไม่ใช่ตัดออกได้เลยนะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะคนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณเสียใจจะไม่ทำให้คุณว้าวุ่นใจเข้ามาแล้วคุณจะสบายใจมากแบบนี้พากันไปเจริญเติบโตไปก้าวหน้า แล้วสำหรับคุณคนโสดนะครับถ้าคุณบอกว่าคุณยังอยากโสดไม่อยากเจอใครช่วงนี้ยังไม่อยากได้ใครอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิทธิของคุณแต่ตามดวงชะตาตามหน้าไพ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์หรือตามความเชื่อโชคชะตาพรหมลิขิตบางอย่างจะส่งบางคนมาให้อยู่ดีต่อให้ไม่อยากได้ก็จะได้ไม่อยากเจอก็จะเจอดวงชะตากำหนดมาแบบนี้แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าการดูดวงก็คือเป็นการดูเป็นแนวทางไม่ใช่ว่าจะเกิดกับทุกคนหรือไม่เกิดก็ไม่ใช่นะครับนะคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้แต่ใช้เป็นแนวทางได้ใบนี้มาก็ต้องทำนายตามหน้าไพ่ว่ามีโอกาสที่พรหมลิขิตโชคชะตาบุญจะจัดสรรคนดีๆมาให้คุณทำนายได้ว่าคนที่มาเข้ามานี้จะเป็นคนดีมาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณเพราะมี10ถ้วยออกมายืนยันขนาดนี้10ถ้วยออกมาถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ไม่ต้องห่วงได้คนดีแน่นอนมีโอกาสลงหลักปักฐานมีโอกาสสร้างครอบครัวหรืออย่างน้อยที่สุดถ้าคุณยังไม่ได้คิดจะสร้างครอบครัวณเวลานี้คนคนนี้จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนรู้ใจที่รักกันไว้วางใจกันได้เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันแบบนี้ก็ได้หรือจะตีความอีกความหมายหนึ่งแถมให้ถ้าคุณยังไม่คิดจะสร้างครอบครัวจริงๆนะคุณคนโสดครอบครัวโดยกำเนิดของคุณจะมีความสุขพ่อแม่พี่น้องมีความสุขก็ได้เช่นกันแต่อย่างไรก็แล้วแต่กับหัวข้อนี้และไพ่แวดล้อมบวกกับ10ถ้วยผมยังมองว่าคุณได้คู่ใหม่คุณจะเจอรักครั้งใหม่แน่ๆเจอคนดีคนที่คู่ควรเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีความสุขความเจริญมากขึ้นแน่นอนนะครับขอให้สบายใจได้ไม่ว่าที่ผ่านมารักครั้งเก่าของคุณจะเป็นอย่างไรเคยผิดหวังมาอย่างไรไม่ต้องไป จำฝังใจอะไรมากมายอดีตผ่านไปแล้วใช้เป็นบทเรียนได้แต่อย่าให้อดีตทำร้ายเรานะครับคนมีเป็นล้านแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยคนเก่าของคุณทำไว้อย่างไรคนใหม่เขาไม่ใช่คนนั้นนะครับให้โอกาสคนใหม่เขาได้พิสูจน์ตัวเองประมาณนี้คุณมีโอกาสเจอคนดีๆแน่นอนวันนี้ก็หน้าไพ่ก็ดีดีมากด้วยนะครับสามารถทำนายไว้ได้เลยว่ารักครั้งใหม่ของคุณมาดีแน่นอนมีลักษณะเป็นบุคคลที่เข้ามาส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าของคุณ คนที่จะเข้ามาลักษณะโดยรวมก็ดังกล่าวไปแล้วนะที่จะเป็นคนที่มีวาสนาบารมีเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆดูดีมีอำนาจดูมีเรียกว่ามีของอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะครับนั่นคือลักษณะของเขารูปร่างหน้าตาก็ดีประมาณหนึ่งเลยเรียกว่าถ้าเป็นผู้ชายก็คมเข้มดูภูมิฐานดูน่าเกรงขามถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยคมอะไรประมาณนี้แล้วถ้าจะดูเพิ่มเติมถึงราศีเกิดธาตุกำเนิดดินน้ำลมไฟเพื่อไว้สังเกตก็ลองไปสังเกตคนธาตุน้ำนะครับมีนกรกฎพิจิกและธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเด่นมากนะครับราศีสิงห์จะเด่นมากและราศีเมษจะเด่นมากๆเช่นกันนะครับราศีนี้ดูตามราศีสากลนะครับดูไว้ประกอบการพิจารณาคนลักษณะดังกล่าวจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณใครเข้าข่ายดังกล่าวแล้วเข้ามาในชีวิตช่วงนี้ลองพิจารณาให้ดีคนคนนั้นมีโอกาสเป็นรักครั้งใหม่ของคุณได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆเพิ่มเติมหรือไม่นะครับขอหนึ่งใบครับ โอ้โห Wheel of Fortune เปิดกันเห็นๆนะย้ำนะครับเช่นเคยนะเราเปิดกันเห็นๆ Wheel of Fortune ออกมาทำนายได้เลยว่าเป็นช่วงดวงดีดวงขาขึ้นไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะประสบเหตุการณ์ใดมาบ้างช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดีดวงขาขึ้นของคุณแล้วนะครับเรียกว่าคุณจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในแทบจะทุกมิติทุกเรื่องราวการงานการเงินชีวิตส่วนตัวสุขภาพรวมถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์รักครั้งใหม่กำลังมาพร้อมความโชคดีรับไว้นะครับประมาณนี้ดวงดีแล้วนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ